เกิดเหตุรถกระบะหลุดโค้งชนเสาไฟส่องสว่างหักติดคาซากรถเสียชีวิต1รายบาดเจ็บสาหัสอีก1ราย เมื่อเวลา 23:20 น.วันที่ 13 ตุลาคม 2563 ร้อยตำรวจเอกจิรวัฒน์ วันพลทอง รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดได้รับแจ้งเหตุรถกระบะชนเสาไฟส่องสว่างบนถนนเลี่ยงเมืองรอบนอกตรงข้ามฟาโรฟาร์มบ้านหนองดู่ตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดภายในจึงรุดออกตรวจสอบพร้อมชุดอุปกรณ์ตัดถ่างหน่วยกู้ภัยอโศกร้อยเอ็ดกู้ชีพพีคำธรโรงพยาบาลร้อยเอ็ด จุดเกิดเหตุเป็นร่องกลางถนนขนาด 4 ช่องจราจรพบรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีบลอนเทาทะเบียนต่อเต่าวแหวน1609กรุงเทพมหานครสภาพด้านหน้ารถพังยับเยินถึงห้องโดยสารใกล้กันพบเสาไฟส่องสว่างหักโค่นโคนเสาขาดตรวจสอบพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชาย2รายติดภายในรถเจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างให้การช่วยเหลือใช้เวลาประมาณ10นาทีจึงสามารถนำผู้บาดเจ็บออกมาจากรถได้สำเร็จผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นคนขับชายไทยไม่ทราบชื่ออายุประมาณ 30-35 ปีอาการสาหัสหมดสติไม่รู้สึกตัวไม่มีชีพจรเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลและ CPR ผู้บาดเจ็บอีก1รายที่นั่งข้างคนขับทราบชื่อคือนายชาตรีจักรอันดีอายุ 29 ปีชาวจังหวัดชลบุรีได้รับบาดเจ็บสาหัสมีชีพจรเร่งนำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ทราบภายหลังชายคนขับทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา จึงทำการชันสูตรพลิกศพก่อนนำร่างผู้เสียชีวิตมอบให้ญาติดำเนินการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเพื่อเก็บหลักฐานและสอบถามพยานผู้เห็นเหตุการณ์สันนิษฐานเบื้องต้นว่าคนขับอาจจะไม่ชินเส้นทางประกอบกับมีฝนตกทำให้ถนนลื่นจนอาจเป็นเหตุทำให้รถเสียหลักหลุดโค้งพุ่งลงร่องกลางถนนชนกับเสาไฟส่องสว่างส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว
อาจจะปีน ถึงเลยน่ะโตนั่นละเออนั่นละ เออนั่นละ
เอาอะไรเด้อเอา
เดี๋ยวมีคน รอเนี่ย
พอละ พอกันพอกัน
เร็วออกมาเลยคนไข้เร็ว
มาแล้ว
หนึ่งสอง
ครับ
เลยเดี๋ยวพี่จะเอาไปใส่คิ้ว ขึ้นมาเลย
หนึ่งสองครับ ไป
ไอ้พวกปล่อยตัวนั้นเลยปล่อยตัดอันนั้นแล้ว
ยกตั้ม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 ยกตั้มตั้ม